นี่ก็ต้องพูดมาอย่างนี้เพราะว่าพระเจ้าชายสิทธัตถะตอนนั้นก็ คือออกมาได้ไม่กี่วันนะตายอะแม่ตายอะเออก็ให้น้าเลี้ยงแต่น้าก็ได้อภิเษกสมรสกับว่าที่พ่อนี่พูดจริงจริงจริงอย่างนี้ จะได้เข้าใจว่าคนทุกวันนี้ปัญญามืดถ้าพูดเรื่องหมอดูมันต้องพูดคล้าวไปถึงพระพุทธศาสนาด้วย ทีนี้เนี่ย ทำยังไงล่ะ ลูกจะถึงไม่เป็นอย่างว่าแน่ ปลูกบ้านสามฤดูให้โอ้ยมีทั้งฤดูร้อนฤดูหนาวอะคิดดีๆฤดูฝนนะ อะไรก็ทำให้ทุกอย่างเพื่อจะประเคนลูกบังเกิดเกล้านี่พูดตามภาษาชาวบ้านนะไม่ได้ว่าพระพุทธเจ้านะ พูดตามภาษาชาวบ้านโอ้ยทำยังไงลูกเนี่ยหมอดูพูดมาอย่างเงี้ย ศรัทธาเริ่มใส ที่จริงแล้วเป็นเทพเป็นพรหมนั้นนะเสด็จลงมานะมาเป็นพราหมณ์ตอนนั้นนะ พอรู้แน่แล้วพระเจ้าชายสิทธัตถะองค์นี้ต้องเป็นพระศาสดาเอกโปรดมวลมนุษย์พรหมเทพพราหมณ์ทั้งหลายเนี่ย นะเสด็จกายลงมาเนี่ยทำขึ้นมาเนี่ย และแล้วความจริงก็เพิ่งบังกฏการนะเกิดมาจริงอ่ะโอ้ เมื่อเติบใหญ่เรียนวิชาความรู้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเรียนตำราโอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างให้อะไรมาเรียนได้หมดเพราะมีปัญญาอยู่แล้วนี่ ผู้มีปัญญานี่นะเขาบอกแล้วส่องสว่างโลกใบนี้แจ้งพลับเลย นี่ นี่พูดถึงหมอดูนะและแล้วความจริงก็ปรากฏการโอ้ แต่งงานมีบทชื่อพระราหุลนะ นี่ มันเป็นลูกโซ่คำว่าราหุลนะโซ่ผูกบ่วงเขาแล้ว แต่ถึงอย่างไรพระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญเพียรมาเต็มตบะเปี่ยมแล้วเปรียบเสมือนน้ำ เต็มตุ่มแล้วตักกินเมื่อไหร่ก็ได้ นะปัญญาเต็มแล้ว บุญบารมีถึง ไปเลยกลางคืน มีเพื่อนสุดที่รักมีม้าแสนรู้ไปแล้ว ออกไป นี่หมอดูมาก่อนชัดเจนไหมแต่ไม่ใช่หมอดูหรอกนั่นน่ะเทวดามาโปรดว่างั้นเถอะ เรารู้แล้วรู้เปี่ยมล้นอยู่แล้วว่าโลกใบนี้จะต้องมี ผู้ที่มาเปิดทางให้รู้ให้รู้ ไม่อย่างนั้นแล้วคนหน้ามันกันตายหมด เกิดที่ไรตายทุกทีมีความตายตลอดเวลานะหมอดูหมอเดาเขากับปัญญาไม่ถูก นี่อันนี้มันสำคัญนะ หมอดูทั้งหลายคิดจะดูหมอดูก็ให้เรียนพุทธศาสตร์ไปด้วย จะดูผิดดูถูกแหละ เดี๋ยวไอ้กรรมวจีกรรมของท่านที่ดูทั้งหลายเนี่ยมันจะไปสร้างเข้ากับกรรมตัวเองอะนะให้ผูกที่พุทธศาสตร์ไว้ด้วยจะได้รู้ว่า ดูที่แท้มันดูชัดเจนดูให้แม่นยำ ไม่ใช่คลำผิดคลำถูกเลย นี่ต้องดูอย่างนี้ แล้วพูดถึงพระพุทธเจ้าอีกและแล้วก็โตเป็นหนุ่มไปแล้ว มีวันหนึ่งอู้ตกแต่งประดับประดาล้อเกวียนสวยสง่างาม ทำสวยนี่ โอ้ยดอกไม้ดัดตัดทรงสวยมากที่เขาเรียกว่า อะไรล่ะ ล้อเกวียนเหมือนเกวียนนั่นแหละนะเขาเรียกราชรถแต่เรียกภาษาไทยนะเรียกราชรถ ออกไปนั่งออกไปนะ นะอยู่วันหนึ่งเนี่ยเทวดาแปลงร่างลงมา ก็คือยมทูตทั้งสี่นั่นแหละมาเจ็บมาโหยมาหวน มาร้องกวนการพร้อมเหลือแต่กระดูกเออนี่ โอ้ยพระพุทธเจ้าก็เห็นเหตุยมทูตอันนั้นก็ถามว่าฉันนะ เธอรู้ไหมนั่นนั่นอะไรเล่า ฉันนะบอกว่าคนเจ็บเจ้าค่ะ คนเจ็บพระพุทธเจ้าค่ะโอ้ อ้าวแล้วทำไมคนต้องเจ็บโอ้อธิบายไม่ถูกเพราะตอนนั้นชนะไม่ค่อยมีปัญญา มีนิดหน่อยนะ แล้วไปอีกเห็นคนจะตายแล้ว อ้าวคนนี้ทำไมจะตายชนะโอ้คนนี้เกิดมาไม่ต้องตายพระเจ้าค่ะ อะไรแล้วเจอยมทูตทั้งห้าอีกหน่อยโดนหามออกไปเนี่ยพอพูดถึงเรื่องหมอดูนี่ยาวนะ เอาพระพุทธศาสนามาเกี่ยวข้องให้ได้เข้าใจกันทีนี้ไอ้พวกหมอดูทั้งหลายจะได้ไม่ดูผิดดูถูกไง ไอ้คนที่แห่ไปดูก็เหมือนกันแหละดูแล้วฟังพระพุทธศาสนาอย่างงมงายกันมาก ฟังแล้วแยกแยะให้ถูก ได้แกะรอยตัวได้ปฏิบัติที่ถูกต้อง เขาถามชนะเองชนะบอกว่าโอ้ ถึงเวลาตายก็ต้องหามไปพระพุทธเจ้าค่ะเอาหามไปไหนไปแม่น้ำคงคานะสิไปทำอะไรอ่ะ ไปทำอะไรล่ะ ไปเผาโอ้คนเราเกิดมาไม่ต้องตายต้องเผาไง เห็นยมทูตทั้งสี่โอ้ยเกิดปลงอนิจจัง นี่พุทธังอนัตตาเขาว่า กลับมาถึงบ้านเห็นความทุกขเวทนาอุ้ย คนที่เป็นคุณพ่อก็จัดโอ้ยมโหรี งดงามอารามอเรือง นางก็สวยยดย้อย นางงามจักรวาลนี่ไม่เปรียบปานนะสมัยโกนี่อินเดียงามงามจริงๆนะ จะบอกให้โลกงามที่สุดในโลกคืออินเดีย ผู้หญิงเนี่ยก็เปรียบอย่างนั้นผู้หญิงอินเดียงามมากสวยตาคมคมพริบเชียวผิวนี่อุ้ยสวยจังแน่เคยไปเห็นเหมือนกัน นะผู้เขียนก็เคยไปเห็น สวยบางคนสวยสวยมากเห็นแล้วอายแหละจะบอกให้รู้แต่ก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่สวยเท่าไหร่ก็เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็แก่พอมองเห็นตรงนี้ก็เออปลงปลงซะมั่งสวยก็สวยไปเถอะน้องเอ๋ยอีกไม่นานก็ไม่ความสวยนั้นก็เดี๋ยวพลัดพรากจากร่างกายไปอันนี้ก็เตือนสติตัวเองว่าตัวเองไม่ใช่คนสวย ผู้เขียนไม่สวยไม่รวยไม่ทรัพย์แต่ไม่ได้อับปัญญานี้บอกก่อนนะไม่ได้ยอตัวเองอันนี้พูดตรงๆนะผู้เขียนก็ไม่ได้อะไรมากมายนี่พูดถึงยมทูตทั้งสี่ยังไม่จบ นี่มาพูดถึงหมอดูเนี่ยมารู้กันที่ธรรมดีกว่าและแล้วว่าพระเจ้าชายเศรษฐาถามย้ำอยู่นั้น เอ้ยทำไมคนต้องเผานี่พูดแบบชาวบ้านนะปรัชญาชีวิตนี่ต้องใช้แบบชาวบ้านถึงจะเข้าใจกันลูกหลานลินหลุนก็ดีฟังธรรมจะได้รู้เรื่อง จะแปลเป็นภาษาชัดเจนไปเลยปะอำอำอึงอึงไม่รู้เรื่องหรอก พอเดี๋ยวนี้เนี่ยคนมันมืดมันพูดยาก เพราะนั้นจะพูดไปอีกว่าโอ้ฉันทะมันไม่คนต้องเผาว่ะ มันต้องเผาที่พุทธเจ้าค่ะถ้าไม่เผาไม่ได้หรอก เอา และแล้วก็เกิดญาณปัญญาสูงสุดขึ้นมาอุ้ยเบื่อหน่ายละหอยต่อยเตกแล้ว ไม่อยากเตี้ยไม่อยากเล่นไม่อยากเป็นไม่อยากได้แล้วเอ้ยในราชาในบัลลังก์เนี่ยอ่า ไปอยู่บ้านสามฤดูก็แล้วไปอยู่ในหออันไหนก็แล้วโอ้ยมีนางก็แต่ง หดองค์ทรงสวยมาแค่ไหนตอนกลางคืนตอนนั้นเนี่ย กินมโหรีนะโอ้ยหลับนอนโดยที่เกลื่อนกลากน้ำลายน้ำหยดย้อย อร่อยไหมน้ำลายน้ำคลำน้ำมูกกันไหลและเริ่มจนเชย ความสวยอาการนะบันนั้นไม่บังเกิดขึ้นเห็นแต่ความขะเวทนา เห็นแต่ความน่ารังเกียจขยะแขยง และแล้วนั่นนะแปลว่าหมอดูที่ดูมาวันที่ พระองค์ประสูตินั้นถูกต้องแล้วนะเสีย นะอันนี้พูดตามนะ แสดงว่าหมอดูเมื่อก่อนชัดแจ๋วแต่หมอดูเดี๋ยวนี้ไม่ใช่หรอกชัดจ้วงจะเอาตังบ้านเพื่อนไหมนะจะจ้วงในสตังในกระเป๋าเพื่อนไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนไม่มีสินบนสนทานอะไรหรอกดูด้วยบริสุทธิ์ใจ โอ้ยพระพุทธศาสดาจะลงมาจุติมามาเกิดเบิกเนตรให้โลกนี้เนี่ยเดินทางแน่นอน นี่มันต้องดูแบบนี้ถึงเรียกว่าหมอดูที่แท้จริง ดูไม่เอาสตังค์เพื่อน แล้วมาดูเรื่องที่ใจและแล้วบารมีของพระพุทธองค์ก็ค่อยๆย้อนมาถึง มาถึงนำทุกสิ่งทุกอย่างโอ้ยคุณที่เป็นคุณพ่อพูดตามภาษาชาวบ้านเนาะลูกชายเพียงคนเดียวจะได้ครองบัลลังก์ยัง ปราสาทอันหรูหราเอาไว้อะ ทำทุกวิถีทางแหละแต่ในที่สุดมันก็อยู่ไม่ได้ เปรียบเสมือนแม่น้ำที่มันล้นอ่าง นี่ล้นเขื่อน พังเขื่อนไม่อยู่หรอก คุณจะซ้อนกี่จะซ้อนมันก็รั่วพังกันได้ฉันใด เพราะนั้นปัญญาของพระพุทธเจ้าบุญบารมีมาถึงแล้วมันก็พังเพลงออกมาแล้วสู่สายตามนุษย์โลก นี่ต้องพูดอย่างนี้เข้าใจ ได้มาตรัสรู้ได้มารู้ธรรมจริงๆอะทำยังไงก็เหอะ ไปอยู่ทิศทางไหนอะ ใครจะไปดูยังไงใครจะอยู่ยังไงเพราะยังไงมันก็ต้องมาทางนี้ถูกไหม เมื่อมันมารู้แจ้งรู้จริงรู้ทุกสิ่งในยมทูตทั้งสี่ เกิดที่ไรตายทุกทีเกิดแก่เจ็บตายยมทูตทั้งสี่เนี่ยมันหามไปทั้งนั้นนะ แน่พอพูดเรื่องนี้ หมอดูทั้งหลายก็เอาไปคิดวิเคราะห์ดูนะ จะได้ไม่เป็นบาปเป็นกรรมนะเดี๋ยวเทวดาท่านก็จะสมน้ำหน้าเอา ว่าเอาไปเขาเรียกว่าอะไรไปก๊อปปี้ของท่านนะเอามาใช้นะ ใช้มันถูกบ้างไอ้หมอดูทั้งหลายไม่ใช่ว่านะ แต่ท่านทั้งหลายใช้ถูกมันก็ได้แต่นี่ใช้ไม่ถูกหรอกดูดิหลอกให้เพื่อนลงโลงลงเหวอะไรก็ไม่รู้ บางคนหลอกให้ไปอยู่ในน้ำก็มี หมอดูอะไรแบบนั้นนะ ดูผิดดูถูกดูไม่ถูกหรอกถ้าดูแน่จริงเหมือนสมัยพุทธกาลนะ ดูพระเจ้าชายสิทธัตถะจะเป็นศาสดายังเป็นเลย นี่ผลสุดท้ายท่านก็ได้ไปโปรดพ่อแม่หมด ปัจจุบันนี้ดูดิเข้าพรรษาทีท่านโน้นขึ้นไปโปรดพุทธมารดาอยู่บนดาวดึงส์นะ พอถึงเวลาท่านก็มาโปรดมนุษย์นะมนุษย์เดี๋ยวนี้คนฟังมันเขารู้เรื่อง เอาไปทำบุญทำทานอะไรหน่อยโอ้ยไม่ไปหรอก ไอ้ที่ไปดูหมอดูโอ้ยไหวว่าไกลแค่ไหนก็ขับรถไป นี่คนไม่รู้เรื่อง ฟังแต่คำว่าคนนะนะ มันจะไปรู้เรื่องอะไร ถ้ารู้เรื่องว่าเป็นคนนะสิอันนี้ก็ต้องเอาคิดแยกแยะกันสิบ้าง จะได้รู้หนทางว่าดูผิดดูถูกหรือดูจริงนะต้องมาดูที่จิตที่ใจของตัวเองจะได้ไม่หลับไหลเผลอไผลไปให้เขาล้วงกระเป๋านะ เขาเอาไปทีละหลายหลายพันนะกว่าจะหาได้นะดูดิ เพราะนั้นเนี่ย ผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยผู้อ่านทั้งหลายอ่ะ นะผู้เขียนก็จะพูดตรงๆประเด็นอย่างนี้แหละ เอาไปแกะดูให้ดีๆจะได้เข้าใจว่าการดูเนี่ยมันดูอะไร อย่าไปงมงายกันมาก เสียสตังค์โดยไม่มีเหตุและก็ไม่มีผล โน่นถ้ามีตังค์เนาะไปฝากธนาคารไว้ยามเจ็บไข้ได้ป่วยไปรักษาดีกว่าว่ายังไงก็ช่วยไม่ได้หรอกเรื่องนั้นนะเรื่องหมอดูช่วยแก้เจ็บแก้ไข้ไม่ได้ ไอ้ที่ช่วยได้เนี่ยตังค์ในกระเป๋าไปหาหมอบางทีมันบรรเทาบ้าง นะหมอดูมันไปช่วยบรรเทาได้หรอกจะบอกให้รู้ความเจ็บไข้ได้ป่วยยมทูตทั้งสี่นะ อ่ามีสตังค์เท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้หรอกแต่ว่าเอาสตังค์ไปเก็บไว้บางทีคนเราเนี่ยอย่าไปเที่ยววิ่งหมอดูอะไรก็ไม่รู้ดูไม่เป็น นี่ก็เป็นประเด็นสุดท้ายบอกใจกันให้รู้ว่า ผู้เขียนก็อยากเตือนให้รู้ว่าหมอดูหมอเดาเคล้าปัญญาเนี่ย ไม่ได้เอาปัญญามาใช้มันทางที่ถูกไปผูกในทางที่ผิด ผลสุดท้ายมันก็ผิดคิดกันผิดกันหมดทุกวันนี้มันเลยเป็นกันอยู่อย่างนี้ หาคนมีปัญญาจะมาแก้ไขบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองก็หายาก พอดูแต่หมอดูดูไปดูมาอุ้ยกูเก่งกว่าเพื่อน เก่งอะไรอะไม่ได้เก่งหรอก ตอบตรงนี้แทนได้เลย เก่งจะดูเอาสตางค์เพื่อนในกระเป๋าอะไรไปล้วงรูเพื่อนเนี้ยรู เอาสตางค์เขา นี่ เดี๋ยวนี้ไม่มาตามห้างตามสรรพสินค้าตรงไหนก็แล้วแต่ไปตรงไหนก็เจอแต่หมอดูอ่ะ เขียนสิบสองราศีสิบสองวันสิบสองเดือนสิบสองปี อืมนี่ แต่จริงอ่ะสิบสองนั้นแหละคือวันเวลานะมันกินพวกข้าพวกท่านตายกันหมดได้รู้ไหม ดูมาดูต้องมาดูจักรวาลนี่สิมันเป็นยังไงสิบสองวันสิบสองเดือนสิบสองปีของท่านนะ อ่ะสิบสองอาการตัวนี้มันจะกลับมากินเราทั้งหลายก็คือวันเดือนปีวันเวลาไงเล่า ส่วนกายาคือเวลาอันไม่สั้นไม่ยาวนี้ หมอดูหมอดาวหมออะไรก็แล้วแต่ตายหมดเอง นี่ ถ้าจะดูหมอดูอย่าไปหลงเชื่อนะ พอดูแล้วไปสะเดาะเคราะห์ไม่ตายดูแล้วไปต่ออายุสะเดาะเคราะห์ไม่ตาย โอ้ยเจ้าพระคุณเอ้ยนี่พูดตรงๆถึงตอนตายต่อให้คุณเป็นอะไรก็ตายหมดนั่นแหละ วาระกรรมนั้นไม่ถึงมาดึงไม่อยู่หมอดูร้อยดูพันดูก็ดูไม่อยู่หรอกล้านดูก็ดูไม่อยู่ เมื่อยมทูตทั้งสี่มาถึงดึงไม่อยู่หมออะไรเราจะมาดึงอยู่ นี่ต่อให้หมอวิทยาศาสตร์ก็ไม่อยู่แล้วถึงตอนตายพลับเดียวถูกไหม เพราะนั้นก็ขอฝากได้แจกจ่ายข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวร้ายเกิดแก่เจ็บตายข่าวดี มันไม่ใช่เรื่องตายดูให้ดีๆชีวิตนี้เกิดมานะ อย่าไปหลงหมอดูมากหมอดูมันช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ คุณหญิงคุณนายทั้งหลายชอบดูนักหมอดู เพราะว่ามีเงินในกระเป๋าเยอะพอเขาทายปิดตายตุ้งอื้อเอาไปห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งล้าน โอ้ยหมอดูสบายรู้อย่างนี้ผู้เขียนเป็นหมอดูเองก็ดีสิเนอะ นี่แต่ไม่อยากให้เป็นหรอกเดี๋ยวมันบาปนั่นเป็นซะอย่างนั้นเพราะมีความโอตตัปปะอยู่ในตัวคือกลัวละอายต่อบาปนั่นเอง ถ้าไปดูทำไมหากินเลี้ยงชีพเพื่ออยู่เพื่อกินดีกว่าไม่พึงปรารถนาสิ่งใดทั้งสิ้น ปรารถนาสูงสุดอยากให้คนนั้นไม่งมงาย ไม่ไปจ่ายตลาดหมอดูให้มากก็แค่นั้นเองไว้จ่ายตลาดกับข้าวทำมาหากินเลี้ยงชีพดีกว่า นี่ดูหมอดูตรงนี้ มันไม่ใช่หมอดูเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยศรัทธาเลื่อมใสถูกต้องเพง เดี๋ยวนี้มันไม่เพงมันไม่มองเมงอะไรก็ไม่รู้มันเป็นภาษาไม่ได้ ใช้คำว่ามองเมงนี่ก็คือว่าภาษามันใช้ไม่ได้มันกลวนไปหมดเรากวนอะไร มันไม่เป็นตัวไม่เป็นตนไม่เป็นน้ำไปถามใครก็ไม่ได้นี่เดี๋ยวนี้หลอกลวงกันเยอะ เดี๋ยวนี้วิชาชีพเนี่ยไปเที่ยวหาหมอดูหมอดาวเคราปัญญาอะไรก็ไม่รู้ของมัน อย่างนี้นี่ฝากด้วยนะคนที่หูเบาทั้งหลายนะ เอาสตางค์เก็บไว้อย่าไปเชื่อใครง่ายๆมันไม่มีใครหลอกเราได้หรอก ถ้าเราไม่หลอกตัวเราด้วยดีๆนะ ใครในโลกนี้หลอกเราไม่ได้ถ้าเราไม่ไปหลอกตัวเราก็คือว่าเราไม่ไปเชื่อเขา เราก็ไม่ถูกหลอกถูกไหม นี่ต้องอย่างนี้ เราจะถูกหลอกได้ยังไงในเมื่อเราไม่เชื่อเขาอะ บัดใดเราไม่เชื่อเขาเขาก็หลอกเราทันทีเนี่ย นี่คนไทยชอบนะดูหมอดูเนี่ยอุ้ยไม่ว่าดารุงดาราเนี่ย ศึกษาหาความรู้เนี่ยอุ้ยชอบกันจัง ดูสิเหมือนลินดาขาทันเจริญน่ะ นั้นกลับมาถึงนะไม่ได้จับแจงกันนะ แต่นั้นอุ้ยสู้ เขาเป็นเด็กดี เคยเห็นผู้เขียนเคยเห็นนะสมัยก่อนนะ คือว่าสมัยก่อนนะยังเด็กก็มารู้เรื่องเราไปกรุงเทพ ไปก็ไปเจอแกกินข้าวอยู่พอดีเลยอยู่ก็ไม่ใช่ร้านไกลร้านป้าเรือง ป้าเรืองเนี่ยเป็นญาติกันแต่ไม่ใช่ญาติผู้เขียนหรอกเป็นญาติคือว่าเคารพนับถือ กินข้าวนะอยู่ที่ลาดพร้าวบางกะปินะซอยแปดสิบเอ็ดอยู่แถวนั้นนะ นี่เล่าเรื่องมาพูดถึงหมอดู เขาสวยนะรินดานะผิวสีแทนจะสวยตากลมปริบ นี่เหมือนคนแขกเลยเห็นไหม นี่ก็พูดถึงเดี๋ยวนี้โอ้ยดูทรมานไม่รู้แกไปพูดอะไรไว้แล้วก็จะไปรู้ปากปุ่มปิดปากเบี้ยวก็นี่น่าเฉลียวใจก็น่าสงสาร เขาไม่รู้จะช่วยอะไรได้อันนี้ก็ฝากบอกด้วยอันนั้นก็ชอบจังกับหมอดู นี่ดารุงดาราก็จะไปหาดูหมอดูให้มันมากบางทีหมอดูแล้วพาผิด ท่านไปทำผิดไปโดนคนที่มีพระคุณคุณเจ้าอะไรก็ไม่รู้เข้าอ่ะ นี่อย่างงี้ เพราะนั้นก็ฝากเตือนดารานักร้องทั้งหลายแหละอย่าไปหลงหมอดูหมอเดานักเดี๋ยวเขลาปัญญา นะนับถืออะไรก็ให้นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นับถือบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะ ดูท่านบ้าง นั่น ที่พูดถึงอีกแล้วนะ ดูอะไรในโลกนี้อย่าลืมดูบิดามารดานะลูกหลานนะ นี่ต้องดูบิดามารดาผู้เกิดกายาเราต้องดูท่านบ้าง ถึงไม่ได้ไปดูใกล้ๆก็โทรทักโทรถามเดี๋ยวนี้นะการพูดมันเร็วอินเทอร์เน็ตนะ โทรทักโทรถามท่านเป็นยังไงบ้างกินอยู่สุขสบายหรือเปล่า กินข้าวกินปลาอาหารนะเป็นยังไงบ้างต้องตามใจต้องดูท่าน ถึงไม่ดูยังไงก็ได้ดูน้ำคำก็ยังดีถูกไหม เพราะทุกคนมันต้องทำงานทำมาหากินเลี้ยงชีพแต่เลยอย่าลืมไปดูเพื่อนดูฝูงให้มันมาก ให้ดูพ่อแม่พี่น้องเนี่ยทักทายกันท่านบ้างท่านจะได้มีกำลังใจ ท่านไม่ใช่อยากได้ตังค์ในกระเป๋าเราเหมือนหมอดูหรอกนะ พ่อแม่นะจำไว้ ท่านไม่เคยอยากได้กระเป๋า ในรูกระเป๋าเรานะสตังค์นะพ่อแม่นะท่านไม่เอาหรอกไม่เป็นหมอดู ได้แต่ปรารถนาให้ลูกอยู่ดีกินดีทำมาหากินมีความเจริญรุ่งเรือง นั่นคือพ่อแม่ไม่เคยคิดจะหลอกเอาเหมือนหมอดูหรอกนะ จะดูอะไรก็ถึงบอกแล้วว่าให้ดูพ่อดูแม่ดูพี่น้อง ดูคนที่มีพระคุณต่อเราอย่าไปดูหมอดูไม่เชื่อเขาเขาปัญญาตัวเองอ่ะ นี่วันนี้ผู้เขียนก็จะได้มาเตือนในเรื่องนี้ ดูไม่ต้องดูที่ใจด้วยดูให้ดูให้คนเป็นน่ะ เนี่ยก็ไปเที่ยวโลกนะ เดี๋ยวถวายเท่านี้จะได้เท่านี้นะ บางทีเนี่ยเนี่ยพูดไปแล้วยาวนะเนี่ย ถวายหนึ่งหมื่นนะท่านจะได้มีนี่ถวายหนึ่งล้านนะ แล้วถวายอะไรล่ะมันถึงจะได้ขนาดนั้นนั้นนั้น หลอกสตังเขาอะ ถวายหนึ่งล้านนะคุณจะได้เท่านี้ถวายหนึ่งแสนคุณจะได้เท่านี้ แล้วถ้าจิตใจคุณไปหลอกเขาแล้วมันจะได้อะไรอันนั้นน่ะ ก็ชวนกันทำบาปนะสิเอาคำถวายไปตั้งอ้างอ่ะเออ นี่ อันนี้ก็เป็นผู้ดูเหมือนกันหมอดูเหมือนกันดูนี่ดูผิดนะเนี่ยดูผิดถนัดเจ้าตังเพื่อน ถวายอะไรยังไงถึงจะได้ขนาดนั้นนะ ท่านผู้ดูดิหมอดูดิจะได้ไม่ใช่ผู้ให้ได้ แต่ผู้เอาคือหมอดูเอาอ่ะพอได้เลยล้านสองล้านนะ นี่คนก็เชื่อดูสิเงินหมดกระเป๋าบางคนขายไร่ขายนาเงี้ยเมีย ขายรถดาวบ้านไว้ไปจำนองจำนำบ้านไปดูหมอดูเชื่อนั้นเชื่อผิดเชื่อจนขาดปัญญาขาดสติ พวกที่หลงไหลดูหมอดูทั้งหลายก็กลับมาเถอะนะ กลับมาดูจิตดูใจได้หันขวาหันซ้ายมีมือกี่อันดูนิ้วตัวเองเซว่ามันเสมอกันไหมไม่เหมือหรอก มันไปเชื่อหมอดูได้ยังไงอะตัวเองยังไม่เชื่อตัวเองเลยวิ่งไปดูหมอดูดูนิ้วสิห้านิ้วนะเสมอกันไหมดูแขนขาเนี่ย นี่เองนะก็ต้องดูผมดูตาดูดิมันจะงอกมันจะบวมจะยังไงอะ เดี๋ยวฟันมันก็หลุดจากปากเดี๋ยวอะไรอะไรดูให้ดีๆดิ ดูตัวเราดีกว่าอย่าวิ่งไปดูหมอดูเลยขอร้องนะ แต่ก็ไม่ได้มามาวิ่งมาหาผู้เขียนนะไม่เกี่ยวกันนะ บอกให้รู้นี่ก็มาเตือนสติเตือนใจเพราะเห็นแล้วสงสารงมงายอ่ะ งมงายนี่เหมือนงมหาเข็มในมหาสมุทรเลยงมแล้วงายอ่ะ งมแล้วงายไม่ได้อะไรเหลืองม แล้วงายดูงายนี่ งมงายเห็นไหม นี่ภาษาไทยว่างมงายดูมันเหลืออะไรมันแปลหงายก็ได้ หงายก็คว่ำก็จบไปไม่มีอะไรเหลือหกหมดเนี่ยโจงกระเบนเฮนุหมด ไม่มีเหลือ เป็นงมหาเข็มในมหาสมุทรไม่ได้งมงายฟังให้ดีเพราะนั้นอย่าไปเชื่อง่ายๆ นี่เชื่ออะไรศึกษาก่อนเชื่ออะไรวิเคราะห์ก่อน เชื่ออะไรดูก่อนกรองก่อนดูสติให้ดีก่อนที่จะไปเชื่ออะไรไปดูอะไรนะ นี่มันต้องกลั่นกรองที่ตัวเองกลั่นกรองที่ปัญญาดูสิ ว่าในรูปัญญาเนี่ยไปถึงไหนแล้วอะ อย่างนี้เขาเรียกว่าดูถูกต้องดูแล้วไม่มองเศร้าเงินก็ไม่แห้งในกระเป๋าไม่ไปติดหนี้เพื่อน ดูแล้วเพื่อนทักมาเงี้ยก็เป็นทุกข์ไปตามเขาพูดดูแล้วทักอย่างงี้โอ้ย เพราะฉะนั้นนี่จงจำไว้เสมอว่าจะดูอะไรดูใจนั้นดีกว่า ดูอะไรดูข้าวสารในถังดีกว่า ดูอะไรดูตังในกระเป๋าดีกว่าดูอะไรดูธุรกิจตัวเองให้ดีอยู่รอดดีกว่า ดูอะไรก็แล้วแต่ต้องดูจิตดูใจดูชีวิตดูทำมาหากินเลี้ยงชีพนั้นดีกว่า อย่าวิ่งไปเอาสตังค์ให้หมอดูหมอเดาเคล้าปัญญาไม่รู้เรื่อง อันนี้ก็ฝากประเตือนจิตมาเตือนสกิดให้รู้ จะได้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ จะหลงไหลอะไรก็ ให้มันพอดีพองามถามตัวเองซะก่อน